มาครับมาเวล เสียงเบาไปดังไปบอกได้เลยนะครับ วันนี้ขอเอาย้อนหลังไปลงแบบทั้งดุ้นเลยแล้วกันนะดูแล้วไม่น่าจะต้องตัดอะไรเลยฮะดูจากตัวละครในแพทเนี้ย อย่างเด็ดอะผมดูแล้ว เห็นหน้าปกก็เด็ดแล้วเหล่าวายร้าย แล้วก็มี Sinister Six ใช่ไหมแล้วพอดีเรายังไม่ได้อ่าน patch note ด้วยเพราะว่าเฮ้ยโอ้โหอะไรโผล่มาก็หมดเวลาขาย 1,800 เลยเหรอครับแม่เจ้า โอ้โห Kraven the Hunter นี่มาซื้อเลย <laughs> เดี๋ยวรอมานานมาก โอ้โห อย่างเด็ด โอ้ แต่ละอันอันนี้อะไรฮะเนี่ยแพ็กเกจ uniform แม่ มีแต่คนบอกว่า patch นี้ peak มากนะ Doctor Octopus Doctor Octopus <laughs> ทำไมมันโอ้ จุดจบของโลกนี่หรือเปล่าแต่ ผมชอบอันนี้ที่สุดแล้ว Superior Octopus เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเรามาดู skill กันแล้วกันแม่เจ้าแต่ละอันเอ้ยโอ้โหพอเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเนี่ย <laughs> อันนี้อะไรฮะ อ๋อ แหม่แพ็กเกจกระจุยกระจายอันนี้คือเขาแพ็กเกจครบรอบกี่ปีหรือไงเนี่ยทำไมมันมาดุเดือดเหลือเกิน ขยันนะทำขยันวะ ตัวละครใหม่มีอะไรไหมฮะเนี่ยมีคนบอกต้องเติมแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ดูดิ มีอะไรมาใหม่ไหมฮะอันนี้ไม่มีใช่ไหม โอ้เป็น uniform งั้นเดี๋ยวผมเติมรายเดือนก่อนแล้วกันผมเติม อัน มีอะไรกิจกรรมชำระเงิน ภายหลังอัปเดต Sinister Syndicate กิจกรรมสิ้นสุดจนกว่าจะประกาศสิ้นสุดกิจกรรมสามารถรับได้เมื่อชำระเงินด้วยตัวเองภายในระยะเวลากิจกรรม แจกที3เหรอ บ้าหรือเปล่าวะนะฮะ มันทำกันอย่างนี้ได้ยังไงครับมันคิดหรือว่ามันทำแบบนี้เนี่ย แล้วคนแบบยังไงมันต้องเติมอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยบ้าเอ้ยมันก็ต้องเติมเปล่าวะอย่างเงี้ย ซ่อนบัตรเครดิตแป๊บนึงครับ ก็ได้วะ ไม่ได้เติมนานแล้วด้วยก็ซะหน่อยแล้วกันน่า แกไม่รอดแน่คนเติมเงินผมมาก็โดนเลยเหรอรายนี้ ไปดิ แล้วขอที3ให้ผมเลยนะครับ มันปั้นยากอ่ะทุกคนถ้ามันได้เลยมันก็เป็นเรื่องที่มัน fair play ไหม แถมเราต้องเก็บเพชรไว้ซื้อ uniform มันก็ win-win นะ ที3ที่แจกมีไม่กี่ตัวนะครับคุณบอกผมพรุ่งนี้ก็ได้นะ <laughs> เอ้า แล้วถ้าเราอัพเดี๋ยวนะถ้ามันเป็นตัวที่เราเคยอัพไปหมดแล้วผมไม่นั่งยิ้มเลยเหรอฮะเนี่ย พี่ไม่บอกผมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว <laughs> คนบอกก็มึงรีบเติม หุนหันพลันแล่นอ้าว ไหนกดรับแล้วมันเลือกต้องเลือกไหม อ๋ออยู่ในจดหมายดูซิมีอะไรบ้าง ชิปหายแล้วเหลือแต่สไปเดอร์ทอไอรอนแมนโอ้ย เอาน่ะเผื่อในอนาคตเขาใจดีให้เลือกได้อีกสไปเดอร์แมนผมยังไม่ T3 มั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมส่วนทอผม T4 ไปแล้วไอรอนแมนผมก็ยังกัปตัน T3 ไปแล้วโอเคก็เหลือแค่ไอรอนแมนกับสไปเดอร์แมน มองโลกในแง่ดีก็คิดซะว่าเราก็ได้ปั้นสไปเดอร์แมนไปเลย เพราะสไปเดอร์แมนผม เก็บวัตถุดิบไว้แต่ว่ายังไม่ได้ปั้นเฉยๆแต่มันแจกแค่ไม่กี่ตัวจริงด้วยฮะคือผมคิดว่าไอ้ไม่กี่ตัวเนี่ยอย่างนั้นมันอาจจะมีแบบแบ็ควิโดว์หรือว่า ตัวอะไรพวกนี้หน่อย มันไม่กี่ตัวจริงๆ บอกมันมีอีกแพ็คหนึ่งที่แจก T4 แต่ไม่รู้แพ็คไหนแถมมีแต่ไอรอนแมนกับตันอเมริกาแล้วอะไรไม่รู้อ๋อมีแจก T4 ด้วยเหรอ ไม่ธรรมดาไม่เป็นไรครับ โผล่มาก็เสียเงินไปแล้วนะฮะเราเอาละเรามาดู uniform กันนะครับสำหรับ patch note นี่คนสามารถหาอ่านได้ของเกมมันดังนั้นเราจะไม่มาพูดเรื่อง patch note อะไรมันเรามาแค่ว้าวเท่านั้นเรามาแค่ว้าว skill เท่านั้นแหละครับ นั่นคือ จุดยืนนะ <laughs> นั่นคือจุดนั่งปวดหลังของช่องเรา เอ้ามี3 uniform เองเหรอครับทุกคนมันมีแค่นี้จริงเหรอ งั้นมันก็ต้องคิตตี้ไพกับ Professor X ด้วยไหมอะถ้างั้นนะเนาะ สองตัวมันมาใน patch ที่แล้วแบบกระปิดกระปอย เราดูคิตตี้ไพก่อนแล้วกัน คิตตี้ไพ Red Queen นะครับสำหรับชุดนี้เอาไปเลยนะครับ1 เต็ม 10ครับผมรู้สึกว่าดูคนธรรมดาเกินไปผมชอบชุดเบลเบลแบบขบวนการ อะไรนี่เนี่ยชุดแบบเนี้ย modern แบบชุดแบบ X-Men แล้วยังเซ็กซี่มาก โจรสลัดเอาไปเลย แต่เปิดตัวอย่างเท่ เฮ้ยโผล่มามังกรก็ยิงเลย skill 1เป็นไงครับ วิ่งมากระโดดฟันเสียงดังไปบอกได้นะครับผมรู้สึกเหมือนดังแม่งดังดังไปดังไป ดังไปยังอีกยังยังยังอีกยังไม่หยุด โอ้ยใครก็ได้ช่วยหยุดมันทีสิ มึ <laughs> งมันที กูจะ อ๋อมีฝึก combo ด้วยเหรอไม่ต้องฝึก combo skill 2ไอ้ skill 1 3 เต็ม 10ครับ skill 2เป็นไงครับ3 เต็ม 10ครับ skill 3เป็นไงครับผมมีเพิ่มเลือด ให้กับศัตรูแล้วก็เผาไหม้นะครับโอเคดังชิบหายเต็ม 10ครับเดี๋ยว ทำไมวันนี้มันดังจังวะทุกคนเสียงผมลดจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ แม่งยิงอย่างดัง โอ้โหนี่กวาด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 แบบ infinity โอเค5 เต็ม 10ครับผมแล้วรีบๆไปสักทีเถอะอันนี้โอ้โหเอาเสากระโดงฟาด สุดยอด เอาไปเลย3 เต็ม 10ครับแม่งเอาเสากระโดงฟาดคิดได้ไงวะ skill 6เป็นไงครับ วิ่งขึ้นมาโชเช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  โอเคแล้วมีตบหน้าแผะโอเคครับออกก่อนออกก่อนโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว คงจะเก่งแหละแต่ skill ไม่ค่อย touch ใจเลยครับ กระแดะใช้ว่า touch ใจซะด้วย เขินเลย ต่อไปครับ Professor X นะครับผมสภาแห่งความเงียบนี่สำหรับ ดีไซน์ถือว่าเท่ใช้ได้นะครับเอาไป7เต็ม10เลยครับชุดโอเรนเจอร์เวอร์ชันไม่มีเข็มขัดคาดแล้วพกห่อหมกมากินด้วย นะ ดีกว่าเวอร์ชันนั่งสุขาเคลื่อนที่อยู่ แต่นี้เท่กว่าเนาะ อันนี้เท่ครับผมชอบในชุดข้างบน เป็นคนรอบคอบครับบางทีเวลาศึกยืดเยื้อเนี่ยมันเกิดหิวขึ้นมาในสามารถเอาหยิบ สามารถ <laughs> เขาห่อข้าวมากินด้วย skill 1เป็นไงฮะ โอ้โหอย่างเท่เลย3เต็ม10ครับ skill 2เป็นไงครับผม เดินตบหน้าตบซ้ายตบขวาแล้วปล่อยพลังเอาไป9เต็ม10เลยครับ create มาก ไม่เคยมีใครเดินตบหน้ามาก่อนนี่ถ้ามีหยิกแก้มนี่คือ10เต็ม10ไปเลยนะ skill 3เป็นไงครับ ดีดนิ้วครับผมให้10ตรงดีดนิ้วเลยดีกว่า ดูพลังลงหัวไป skill 4เป็นไงครับ เดินจิบ เดินจิบเครื่องดื่มเดินจิบมะนาวโซดาเอาไปเลย10เต็มครับอันนี้ ชิลมาก สมกับเป็น Professor X skill 5เป็นไงครับ โอ้โห อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้7เต็ม10เลยครับผม skill T3 เป็นไงฮะ เซเลโบร แล้วก็ยิ้มมุมปากเชื่อโอ้ยอันนี้เคยดูแล้วนี่เนาะของที่3สวยสวยสวยดูดีอันนี้10เหมือนเดิมครับ10เหมือนเดิม ครับ ต่อไปครับเอ้ยเดี๋ยวนะ มันก็มีอยู่แค่นั้นแล้วผมจะไปเข้าเมนูใหม่ทำไมวะเนี่ยนะKraven the Hunter ครับผมอันนี้สำหรับชุดดีไซน์นะครับเอาไปเลย9เต็ม10นะครับเท่จัดแล้วดู มีออร่าขึ้นจากรอยสักด้วยผมอดใจรอที่จะดู skill เขาไม่ไหวแล้ว แค่เปิดตัวมาก็เอาไปแล้วครับผมสำหรับอควาแมนนะฮะ skill มาดู skill 1อควาแมนนะครับ โชเช2เต็ม10ครับถือว่าใช้ได้เลยครับพกหอกมา10เล่มฮะ พกมาซะเยอะเชียวแม่งเอามา skill 2เป็นไงเคลี้ยงหอกฉันจะทะลวงให้ถึงสวรรค์ เท่ดีครับ6เต็ม10ครับ skill 3เป็นไงครับ โอ้นี่หอกพุ่งขึ้นมาแบบ fade นะฮะนี่ใช้ได้เลย7เต็ม10ครับผม skill 4ครับผม แล้วก็หอกขึ้นแล้วก็ลงมาแล้วยิงแสงจากลำอกด้วยนะครับผมลำอก <laughs> skill 7เต็ม10ครับ skill 5เนี่ยปล่อยใยแบบสไปเดอร์แมนต้องมา เอ้ยหมุนแล้วเหวี่ยงแหแล้ว เหวี่ยงขึ้นข้างบนแต่แหโผล่มาจากที่พื้นแล้วไม่มีอะไรต่อจากนั้นเลยเป็น skill ที่มีประโยชน์นะแต่ความเท่ไม่ค่อยเท่าไหร่7เต็ม10ครับ skill 6เป็นไงครับผม เรียก Sinister Six มายำตีนตุ้ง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  โอเคครับ5เต็ม10ครับผม ถือว่าโอเคนะฮะ ต่อไปครับผม Dr. Octopus นะฮะจุดจบของโลกมาดูกันครับผม สำหรับดีไซน์เอาไปเลยนะครับผม7 เต็ม 10ครับผมความเท่นี่อารมณ์ประมาณ Biohazard ของเรื่องมีดที่13ที่โดนตัดแขนตัดขาออกแล้วตัวร่างควบคุมมันอยู่ตรงนี้พร้อมที่จะให้เจ้าตะปูกระโดดถีบหรือไม่ก็ให้ Iron Maiden นะฮะจับล้วงขึ้นมาแม่งคนจะ get กันกี่คนวะเนี่ยการ์ตูนมีดที่13ไปดูตัวอย่างเลยเรา อู้ เฮ้ย ดีไซน์ดูแปลกตามากเลยนะฮะเนี้ย อันนี้เอ้ยใช้ได้เลยดูดีดูดี skill 1เป็นไงครับ โอ้เวียงเวียงเวียงไปเวียงซ้ายเวียงขวาเวียงกลับ7 เต็ม 10ครับเอ้ยดูเอ้ยดูน่าซื้อ โอ้ดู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 โอ้โหเราไป9 เต็ม 10ครับ skill 3เป็นไงครับ โอล่าโอล่ากว่าเดิม แต่อันนี้ไม่ได้เคลื่อนที่แล้วนี่เป็นถ้าเดิมมันจะเป็นยิงแสงใส่พื้นเนาะเป็นร่างของ Doctor Octopus ปกติ โอ้7 เต็ม 10ครับ skill 4เป็นไงครับผม อันนี้ไม่ธรรมดาเลย8 เต็ม 10ครับ skill 5เป็นไงฮะ โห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 9 เต็ม 10เลยครับผมเฮ้ยอันนี้น่าซื้อถ้าไม่ติดว่าเราก็ชอบ skill ของ Dr. Octopus ใน No Way Home อยู่แล้วด้วยเหมือนกันอะ skill 6เป็นไงฮะ มันทำอลังการเนี่ย โอ้ทีนี้ซิ่งมากันแหมโอ้นี่สวยนี่สวย10 10 10 10 10 10 10 10 skill 6เนี่ยไม่ อะไรเขาเรียกนะ T 2.5เนาะ แล้วผมก็อัพอยู่แล้วด้วยนะ Doctor Octopus เป็น T 2.5อยู่แล้วด้วยอันนี้น่าสนใจมากเลย เอานะเก็บเพชรไว้ก่อนเก็บเพชรไว้ก่อนอดใจไว้อดใจไว้อดใจไว้ แล้วก็นี่ครับผม Red Goblin นะครับ เดิมชุดนี้เก่งมากนะแต่ตอนนั้นมันยังไม่มี T 2.5 หรือ T3 เข้ามาเลยนี่เนาะ คนก็เรียกกล่าวขานกันว่าเป็น T2 ที่เก่งที่สุด อยู่ช่วงหนึ่งนี่ ชุด No Way Home Green Goblin มาดู Red Goblin ครับ สำหรับดีไซน์เอาไปเลย10 เต็ม 10ครับผมชอบมากๆเลยฮะนี่รู้สึกว่าดูโคตรเท่แล้วนี่คือแบบ real อะแบบ real เลย รอมาตั้งนานกว่าจะได้แบบ Goblin ที่แบบเท่ๆอย่างนี้มาดู skill กัน เวตาลของ Motley Crew skill 1เป็นไงครับ8 เต็ม 10เลยครับโอ้โหไถไปแล้วพ่นไฟด้วย skill 2ครับ โอ้โหชัวชัวชัวฟึ่งแล้วปาระเบิดตุ้มตุ้มไหมตุ้มตุ้มอุ้ยระเบิดสวยอีกระเบิดเป็นหนำๆแหม10เลยครับนี่สวยดีเพราะระหว่างนั้นมันทำอย่างอื่นต่อได้ skill 3ครับ โอ้ยแม่งเจ้า10 เต็ม 10เลยครับผม skill 4ครับ โอ้โห โอ้โห 10 เต็ม 10 เลยครับสุดยอดครับผม skill 5ครับผม โอ้ อลังการมาก8 เต็ม 10 เลยฮะอันนี้ อลังการนะฮะมาดูครับ skill 6แฟบ มาเป็นขบวนนะฮะ มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยสุดยอดครับอันนี้ รอมานานมากเลย uniform กรีนกอบลินที่เก่งๆเนี่ยอันนี้ตอนนั้นก็จะซื้อแต่หรองั้นสงสัยต้องโดนผมต้องโดน ยังไงดีวะเก็บไว้ก่อนแล้วกันผมสังหรณ์ว่าอาจจะมีเข้ามาแบบกระปิดกระปอยอีกแล้วตอนนั้นเดี๋ยวเผื่อเราไม่เหลือเพชร วันนี้สวยดี จริงๆพวก symbiote นี่มันยังเข้ามาได้อีกนะเพราะตอนนั้นไอ้ตัวที่มันเหมือนก้าวหางมันชื่ออะไรนะไฮบริดป่ะมันยังไม่มีมาเลยผม ใช่ไหมไฮบริดยังไม่ได้เข้ามาในนี้เนาะ มันจะเป็นตัว symbiote รูปร่างเหมือนจิ้งจอกเก้าหางเท่ดี หมดแล้วเหรอเนี่ยโอเควันนี้ถือว่าส่องนานพอดูเหมือนกันนะเนี่ยฮะ เอ๊ะมันมีตัวที่มี skill T3 ใหม่ไหมเมื่อกี้ เข้าไปในร้านแล้วลืมดู มันควรจะต้องมีดิครับ หรือผมไม่ได้สังเกตเดี๋ยวผมเข้าไปดูใหม่ขอโทษทีฮะ รอไปซื้อช่วงครบรอบปีใช่ไหมใกล้แล้ว มันกดไปดูตรงไหนเนี่ย อ้าวไม่มีเหรอ หมดแค่นี้แล้วเหรอ patch นี้ ปรับ balance แต่ว่ามันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยในช่วงงั้นโอเคครับสำหรับการส่อง patch ใหม่ของ Marvel Future Fight นะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนผม คิดว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะมีเข้ามาแบบกระปิดกระปอยอีกไหมเนี่ย ใช่ไหม ไอ้นี่ไม่ลดหน่อยแล้วไอ้เราก็ชอบ จะซื้อมาสักหน่อยก็ไม่ดันไม่ลดให้ มาลดนี่ On New X-Men อันนี้ ต้องดูในสนามใช่ไหมอ๋อได้ครับได้ ไปดูสิ จะเออหน่อยนะครับเพราะอดนอนมา มันกดเปลี่ยนตัวตรงไหนนะ เปลี่ยนฮีโร่ตรงนี้ปุ๊บนี่ไง อันนี้ระดับ3ใหม่ระดับ4ใหม่อันนี้เห็นแล้วปลุกพลังใหม่นี่ไง Sinister Six มาจริงด้วย รีซาร์ทครับ ดูถ้า ผมว่าคงไม่ต้องดูแล้วมั้งดูแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรียก Sinister Six มายำตีน นี่ไง ตุงจิงตีตุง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 ตุงจิงตีโอเค อ่ะดูไลโนครับผมมาดูครับ มาครับท่าใหม่ Sinister Six มาตุงจิงตีตุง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  หมดแล้ว โอเค ไม่มีอะไร มันเหมือนเดิม เดี๋ยวเรารอลดราคาช่วงครบรอบแล้วกันฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมท้องหิวพอดีเดี๋ยวเรา รีบเอาย้อนหลังไปลงนะฮะ สำหรับส่องความว้าวของ skill ของเหล่า Sinister Syndicate นะครับก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่ patch ซอยหน้านะครับผม โอเคครับ ถือว่านี้ทำได้ออกมาเท่นะแต่แค่ว่าตัวมันน้อยไปหน่อยขออีกนิดนึงได้ไหมเลยนะครับโอเคครับ